ตอนตอนที่อาตมาเป็นเด็กๆอาตมาก็ เป็นอยู่ชนบทใช่ไหม ผลไม้รากไม้ก็เหมือนในสวนนี่แหละ มีลำไยมีมะม่วง มีขนุนมีมะพร้าว ส้มโอนี่โอบไม่รอบต้น ต้น ใหญ่ ก็ ของปลูกกับปู่ย่าตายาย มีที่เยอะ ทีนี้ อาตมาเป็นเด็กๆเนี่ย อาตมาชอบ ชอบถ้า พ่อ พ่อแม่เนี่ยพ่อโดยมากจะไปหาปลา ถ้าไปหาปลาเพราะมันอยู่ใกล้แม่น้ำ แม่น้ำเมืองกาญแม่น้ำแม่กลอง ถ้าได้ปลามาเนี่ย จะดึกดื่นยังไงก็ถ้าตื่น ถ้าตื่นจะชอบมาดูปลา ชอบมาดูปลา ทีนี้เราก็ไม่รู้ ตอนเด็กๆยังจำความไม่ได้ ทีนี้ก็ ก็มาบวชนะ แล้วก็มีองค์หนึ่งอ่ะเขาเขานั่งเขานั่งเห็นว่าเราอ่ะ เป็นลูกชาวประมงอยู่ชายทะเลทางทางเมืองจีนเนี่ยเป็นลูกประมง มันจะชอบ มันจะ เห็นปลามันจะชอบ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาไปกินหรือไปอะไรนะตอนเด็กๆอ่ะ ทีนี้ก็ พอต่อมาต่อมา บ้านเราอ่ะมีนกเยอะ มีผึ้งมีอะไรเนี่ย มีผึ้งมีอะไรแล้วก็ ถ้ายิงนกเก่งยิงนกได้หนังหนังสติ๊กอะไรเงี้ยจิ้งกาจิ้งเหลนที่ที่ฝังหน้า เหมือนว่าวิ่งมาตกใจวิ่งมา มาหยุดแกะนะเราก็ลองความแม่นไปด้วย อะไรเงี้ย ก็หลายตัว แต่เข้าใจว่ากรรมเราดียังไม่ค่อยเป็นอะไร แล้วมีอยู่ตอนหนึ่งนะ เราจำได้ ว่าบางกระรอกเนี่ยที่มันบินได้ มันก็บินมาตามต้นมะพร้าวเรา เราก็ยิงทีเดียว อ่ามันก็ถูกกกหูเลยตายสงสัยจะตายทีนี้เรา เราเป็นเด็กๆเราก็ไม่ได้ไปดูหรือไง ทีนี้ก็ พอ พอนานๆมันจะปวด มันจะปวดแก้วหู มันปวดแก้วหูเราก็ไม่รู้ เออเรามีกรรมอะไรเนาะ ตอนนั้นก็แสดงว่าสิบสามสิบสี่ เราก็นึกว่าเอ๊ะเรากรรมอะไรเนาะ โอ้สงสัยเราจะไปยิงบางไว้ เราก็นึกแผ่เมตตาเนาะ นึกแผ่เมตตาเราก็นึกถึง เออมันหายได้เนาะ แต่เราเนี่ย นึกถึงอย่าอยู่กับปู่ย่าตายายก็ ทำอะไรก็ช่วยงานในในครอบครัวใน ในบ้านนั่นแหละ แต่ทีนี้เราก็ เรานึกถึงว่า กรรมเนี่ย ตกปลาก็ดีอะไรต่ออะไร เคยจมน้ำก็เคย แต่ก็มันยังไม่ถึงกาวตายมันก็ลอยขึ้นมา จับสัตว์กดน้ำนี่เราไม่เคย แต่เราได้แต่ไปหาปลาแต่เราไม่ได้ขายนะไม่ได้เอาไปขาย ถ้ามาเลี้ยงครอบครัวเด็กในบ้านนั่นเอง แล้วก็ ทำทุกอย่างที่ที่ ที่มันจะเป็นไอไออาหารได้อะ เพราะว่าชนบทเนี่ยนะ มีอะไรก็ ก็เอามากินอย่างเนี้ย ทีนี้ก็เจอพี่สาวอ่ะพี่สาวแบบลูกพี่ลูกน้องกัน เขาเขาตกจักรยานไง เขาก็สุขภาพก็ออดแอด ทีนี้ก็ เขาก็เลยไปนั่งสมาธิ ไปนั่งสมาธิ ก็สายหลวงพ่อโอภาสีเนี่ย ก็เขาก็ มาสอนพวกเรา พวกเราก็นั่งสมาธิด้วยก็ยังไปหาปลาหาสัตว์อยู่ ยายก็ยังไม่คิดเรื่องกลัวบาป มากนักหรอก แต่ทีนี้พอ พอแต่เราอะ ไหว้พระสวดมนต์ ตอนเย็นเนี่ยตอนจะนอนนี่จะไหว้พระสวดมนต์ จะนึกถึงคุณงามความดี ของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ ไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็ทีนี้ก็ เราก็มานึกดูว่า คนที่ว่า ทำบาปแล้ว ทำไมทำไมไม่เห็นมีทุกข์อะไร แต่อายุมากๆมันจะเป็นได้ เป็นอะไรเป็น ปวดขาปวดหลังปวดฟัน นั่นแหละปวดหัวปวดหัวไม่หาย อะไรเงี้ยนั่นแหละกรรมมันมาทวง ตอนอายุมากแล้วมันจะเป็นหมดอะผ่าตัด ผ่าท้องเนี่ยเหมือนเราไปผ่าท้องปลาผ่าท้องอะไรใช่ไหม ทุบหัวพวกเขาอะไรต่ออะไรบางคน พอพอทำวันนั้นเป็นวันนั้น แสดงว่าเขากรรมอ่ะ เขากรรมเขาน้อยเหมือนเทวดาก็ ส่งเสริมเลยให้ให้ ให้ล้มให้ปวด นั่นแหละบางคนเห็นไหมที่บอกว่า มีลูกก็เพดานไม่มีเพดาน ก็ต้องมาเออมาต้องมาทันสัญญกรรมกัน แต่บางคนน่ะไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไร แต่เนี่ยไอ้เรื่องวิบากกรรมเนี่ยมันมีจริงๆ